มีอุปกรณ์แล้วก็มีของเนี่ยครบมากๆเลยนะคะ มีทั้งกุญแจสำรอง จะเห็นได้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะไม่มีชนท้ายมาเลย เพราะว่าคือโอเคมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่มี belt ด้วย มี belt เอาไว้ปุ๊บนี่ปลอดภัยไปไหนก็ปลอดภัยได้เลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทของเราไม่ขายค่ะ เราขายที่ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับเปียรถบ้านพลอยขวัญ วันนี้นะคะ เปียมีรถดีๆมานำเสนอค่ะ เป็นรถที่ราคาไม่แรงมากค่ะ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นรถอะไรค่ะ ไปดูกันเลย และนี่คือ Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าค่ะ มาดูกันเลยว่าภายนอกของคันนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างค่ะ เรามาดูข้างหน้าของรถคันนี้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน ตรงนี้เนี่ยเป็นไฟเลี้ยว กระจังหน้าของ Almera คันนี้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ว่ารุ่น หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ ถือว่าโดยรวมคันนี้แปลว่าถือว่าโอเคมากเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด เราก็มาดูด้านข้างของรถคันนี้กันเลยค่ะว่าล้อของรถคันนี้เนี่ยเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ คันนี้เป็นขอบ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ด้านข้างของรถคันนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ซึ่งตรงกระจกมองข้างเนี่ย กระจกมองข้างเนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยวมาให้ แต่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้า มาดูมือจับของเจ้าอเมร่า มือจับของเจ้าอเมร่าคันนี้เนี่ยเป็นมือจับแบบโครเมียม ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆ แต่ว่าตรงเนี้ยจะไม่มีปุ่มหรือว่าไม่มีอะไรเลย จะใช้แบบว่ากุญแจสามารถไขได้ แล้วก็มาดูด้านหลังกันเลยค่ะว่าด้านหลังของเจ้าอเมร่าเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ซึ่งมาดูด้านท้ายของเจ้าอเมร่าคันนี้กันเลยนะคะ มาดูส่วนแรกค่ะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นไฟท้าย ซึ่งมีไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยว ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ด้านท้ายของเราเนี่ยจะมีไฟเบรกอีกที่หนึ่งก็คือตรงกลางนะคะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้า Almera หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ยกันอยู่สามจุดเลย จะมีจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนู้นนะคะ แต่ว่า Almera คันนี้ค่ะ จะไม่มีกล้องมองหลัง แล้วก็จะไม่มีที่เปิดด้านหลังนะคะทำให้คนที่มีสัมภาระเยอะๆเนี่ยเวลาที่จะมาเปิดกระโปรงด้านหลังเนี่ยเราอ่ะต้องวางของก่อนนะคะ แล้วก็ไปเปิด มันทำให้ดูลำบากสำหรับหนุ่มๆ หรือว่าสาวๆที่มีสัมภาระเยอะ เดี๋ยวไปพามาดูกระโปรงด้านหลังกันเลยค่ะ ว่าจะกว้างขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูภายในของด้านท้ายรถคันนี้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็จะกว้างขวางขนาดไหน ซึ่งเป็นรถ อีโคคาร์ที่มีด้านท้ายภายในเนี่ยกว้างมากค่ะ รถคันนี้เนี่ยแถมยางอะไหล่นะคะมาด้วย แล้วตรงนี้ค่ะมีเครื่องมือมาพร้อม จะเห็นได้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะไม่มีชนท้ายมาเลย เพราะว่าดู มีเมดอาร์ตมีอะไรเนี่ยครบเลยค่ะ ซึ่ง เก็บของไว้ได้เยอะมากสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะๆเนี่ยแปลว่าเจ้าอเมร่าคันนี้เนี่ยเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ที่เหมาะสำหรับคนที่มีสัมภาระเยอะมากๆเลยค่ะเบจะพาไปดูด้านในว่าด้านท้ายกว้างขนาดนี้เนี่ยด้านในเนี่ยจะกว้างขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูภายในคันนี้กันเลยนะคะ ว่าภายในคันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยพวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้ยังไม่เป็นพวงมาลัย multifunction แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีแอร์แบ็ก แอร์แบ็กถึงสองลูกด้วยกัน ก็จะมีฝั่งคนขับ แล้วก็มีฝั่งคนนั่งนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็มี ซี ดี เอฟ เอ็ม นะคะ เป็นแอร์เนี่ยยังเป็นแอร์ปรับแบบธรรมดาอยู่เนาะ มีที่วางแก้วตรงนี้เนี่ยสองที่ แล้วก็ยังมีที่วางแก้วตรงนี้อีกสองที่ แต่อเมร่าคันนี้เนี่ยจะไม่มีคอนโซลกลางสำหรับเก็บของ ซึ่งบางคนที่มีสัมภาระเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ แต่ว่าที่วางแก้วเนี่ยเขามีกันสี่จุดเลยนะคะ แล้วก็มาดูตรงที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่ฝั่งทางด้านคนนั่งนะ ส่วนเบาะของเจ้าอเมร่าคันนี้เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าเปคิดว่าคันนี้ สำหรับรถอีโคคาร์ เขาเรียกว่ารถอีโคคาร์ที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยแปลว่าอเมร่าคันนี้กว้างกว่ารุ่นอื่น แล้วก็กว้างกว่าอย่างเช่น Vios City เนี่ยอยากบอกว่าอเมร่าเนี่ยกว้างกว่าแน่นอน แล้วก็มาดูตรงนี้คือกระจกตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับแบบว่าแต่งหน้าหรือทำอะไรเงี้ย ตรงนี้อเมร่ามีให้มีกระจกนะ มีกระจกให้กระจกไฟฟ้าอเมร่าคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็เป็นกระจกแบบไฟฟ้า แต่ว่าคันนี้กุญแจเนี่ยอยากบอกว่ากุญแจยังเป็นกุญแจแบบธรรมดาอยู่ ซึ่งมีระบบแบบว่าล็อกรถเปิดฝาเปิดฝาท้าย แล้วก็มีระบบแบบว่าปลดล็อกรถอยู่ บางคนอาจจะดูว่าเอ้ยมีไม่มี option เยอะแต่ว่าราคาเนี่ยบอกว่าเหมาะสมกับรถคันนี้มากๆเลย มาดูส่วนด้านหลังของเจ้าเมล่าคันนี้นะคะ คือเบาะข้างหลังเนี่ยอยากบอกว่ากว้างมากๆ ขนาดไปนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเข่ายังไม่ชนเลยสำหรับรถอีโคคาร์เนี่ยคือแบบว่านั่งตรงนี้คือใครที่มีสัมภาระเยอะๆ หรือว่าอะไรเงี้ยสามารถวางไว้ตรงนี้ได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ที่จับของเจ้าอเมร่าด้านบนเนี่ยก็คือมีทั้งสามจุด ก็คือจะมีด้านข้างหลังสองข้าง แล้วก็ด้านคนนั่งด้านหน้าอีกด้านนึง แต่ว่าด้านคนขับเนี่ยจะไม่มี แล้วก็ที่สำคัญของเจ้าอเมร่าคันนี้เนี่ยที่รุ่นอีโคคาร์หลายๆรุ่นเนี่ยไม่มีเลยก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วหรือว่าที่พักแขน สำหรับอีโคคาร์รุ่นอื่นๆเนี่ยจะไม่มีเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่มี belt ด้วย มี belt เอาไว้ปุ๊บนี่ปลอดภัยไปไหนก็ปลอดภัยได้เลย อาจจะไม่แบบว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้เล็กกระทัดรัดแต่ว่ามันกว้างขวางเหมาะสำหรับ ECOCAR ที่คนต้องการรถเล็ก ๆ แต่ว่า มีที่เก็บสัมภาระเนี่ยเยอะมากๆเลย คันนี้ถือว่าดีเลยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนลอยคอ เอ้ย รอคอยนะคะสำหรับเจ้า Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด สีเทาคันนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทของเราไม่ขายค่ะ เราขายที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ค่ะ มีอุปกรณ์แล้วก็มีของเนี่ยครบมาก ๆ เลยนะคะ มีทั้งกุญแจสำรองค่ะ และอันนี้ก็จะเป็น book service นะคะ แล้วก็จะมีคู่มือค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ คราวหน้านะคะจะมีคลิปรีวิวอะไรดีๆ ก็ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เปียขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ